สวัสดี ชาว Seven Knight ทุกคนนะครับ วันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องกร เจ็ดK ของผมนะ วันนี้ผมจะมาพามา ชมทีมถึกของผมกันนะ ว่าผมจัดทีมประมาณไหนกันนะ คลิปก่อนนะที่ผมอัดไปนะเป็น อาจจะมองแบบภาพรวมไม่ได้ว่าแบบทีมถึกมีวิธีสู้ยังไงก็ ทีมถึกอะที่ผมจัดไปครั้งที่แล้วเป็นทีมที่แบบ สู้แบบ heal แล้วก็ fix damage สู้ แล้วมัน heal เรื่อยๆจนสามารถจบเกมได้เลย แต่ว่า fix damage เนี่ย มันมีจำนวนจำกัดครั้งเหมือนกัน ถ้าใส่ไปหมดแล้ว แล้วอีกฝ่ายไม่ตายเนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะแพ้ ได้เหมือนกัน เพราะว่าถ้าหากตัว buff อีกฝ่ายอยู่ครบอย่างเงี้ย แล้วมันมีแบบ สถานะหวาดกลัวจูดาสมาใช้เลยเกมอะ เราก็จะมีสิทธิ์แพ้ได้ แต่ถ้าในทางกลับกัน ถ้าเรา fix damage ก็คือมีโอกาสชนะสูง เก็บตัวสำคัญสำคัญได้ก็ชนะสูงมาก แล้วไอ้โอกาสแบบแรกอะที่ว่าอีกฝ่ายอยู่รอดครบอะไรเงี้ย fix damage ไม่เข้า มันถามว่ามีไหม มันก็มีแต่น้อยมาก เพราะว่าดูจาก win rate แล้วอะมันไม่น่าเกิดขึ้นเลยซ้ำก็จะเกิดขึ้นแบบ นานๆทีแบบ fix damage ติดบีบบังคับรัวๆเลนในระนาดอะไรเงี้ย นานๆทีจะเจอนะ แต่ถึงจะบอกว่า fix damage ไม่เข้าเนี่ย มีโอกาสแพ้ไหม ผมบอกเลยว่าก่อนหน้านี้มีโอกาสแพ้ แต่พอหลังจากที่ว่าผมไปปรับทีมมาเนี่ย มีโอกาสแพ้น้อยลงเพราะว่าผมได้ anti มาด้วย
คืนมาดูถูกแล้วก็ระวังเป็นแบบนี้นะ
นั่นแหละ แล้วก็มีลูดี้
แสงสว่างจะสาดส่องอีกครั้ง
สองตัวนี้มัน combo กันนะ อ่า ถามว่าทำไมสองตัวนี้มัน combo กัน เพราะว่า ลูดี้มันเพิ่มเกราะให้ฝั่งเรา แล้วก็เพิ่มอัตราบล็อกให้ ทำให้ทีมของเราอ่ะอึดขึ้นแบบ อึดขึ้นขึ้นมาครึ่งประมาณครึ่งหนึ่งเลยนะ แล้วก็ anti อ่ะไปลดพลังโจมตีเวทอีกฝ่าย
แล้วก็ระวังเป็นแบบ
จะทำให้ทีมเวทอ่ะตีเราไม่เข้าเลย ถ้า ยื้อมาเรื่อยๆอ่ะแล้วอีกฝ่ายมันไม่เป็นไรเลยนะ ไปเรื่อยๆเกมอ่ะ อีกฝ่ายก็จะตีเราไม่เข้าเลย ถ้าเป็นทีมเวท ซึ่งถ้าต่อให้ fix damage ไม่เข้าเนี่ย เราก็มีโอกาสชนะอยู่ เพราะว่า skill ล่างของลูดี้อ่ะ skill ล่างของลูดี้อ่ะเป็น skill ที่แบบเพิ่มความเสียหายใส่ศัตรูประเภทเวท แล้วก็ประเภทโจมตี จะทำให้แบบเวทโดนแรงขึ้นอย่างเงี้ย ถ้าถ้าพูดถึงในทีมของ meta ในปัจจุบันนะ ปัจจุบันอ่ะเป็น meta ประเภทเวทอยู่ แล้วตอนเนี้ย ผมจัดทีมถึกถึกตัวเนี้ยมันเอาไว้สู้กับทีมเวท เอาไว้ต่อต้านกับทีมเวทโดยเฉพาะ แล้วมันผลที่ออกมาได้ก็คือชนะรัวๆเลย เนี่ยทีมทีมถึกของผมก็จะมี win rate ประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ใน top ห้า ห้าร้อยอยู่ตอนนี้ จริงๆอะ arena ผมไม่ค่อยได้ไต่มากหรอก แบบดาบรีครบปุ๊บผมก็เล่นอะไรประมาณนั้นไม่ได้แบบ ยุ่งยากอะไร แล้วทีมถึกอะ มองมองภาพโดยรวมแล้วก็คือ heal แล้วก็ fix damage heal แล้วก็มี damage รูดี้ที่เป็น damage แบบเป็น damage pure ๆได้หนึ่งตัวในทีมเลยนะ รูดี้เนี่ย เป็นตัวละครที่ ผมใช้ออกมาเป็นทีมถึก เพราะว่ามันมีเพิ่มอัตราบล็อกกับพลังป้องกันให้ทั้งทีม มากเขาจะเล่นผลห้าม buff กันใช่ไหมแล้วรูดี้อ่ะมันแรกๆมันจะ buff ไม่ได้ ถ้าสมมุติว่า anti อ่ะ มาห้ามมาแก้สถานะก่อนอ่ะ ก็จะทำให้รูดี้สามารถ buff ได้แน่ตั้งแต่ turn แรกเลย แล้วก็สามารถยกโล่ได้ด้วย ก็จะทำให้ได้เปรียบถ้า anti แก้สถานะก่อนนะ อย่างที่สองเลยรูดี้เป็นตัว late game ต้นเกมอาจจะทำได้แค่ fix damage จาก skill Awake หลังจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้ว แต่พอไปเล่น late game ประมาณ Sudden Death อะ skill ล่างของรูดี้สามารถทุบทีเดียวอีกฝ่ายตายยกยกทีมได้เลย ซึ่งถามว่าในช่วง Sudden Death อะเราเสียเปรียบไหม บอกเลยว่าทีมถึกอะไม่มีคำว่าเสียเปรียบในช่วง Sudden Death เพราะว่า เป็นทีมที่แบบมี skill เอาตัวรอดสูงลด damage อะไรนู่นนี่นั่นเยอะเพิ่มพลังป้องกันก็เยอะ ในช่วง Sudden Death อะจะได้เปรียบทีม damage แบบมากๆเลยนะ ทีม damage อะจะตีเราไม่เข้า แต่ในช่วง Sudden Death อะทีมเราตีเข้าทุกทุกอย่างเลย แต่จะมี skill นึงที่แบบทีมถึกไม่ชอบมากๆใน Sudden Death ก็คือ skill ทลายป้องกัน มันจะเป็น skill เดียวอะ ที่แบบเกลียดมากๆเลยอ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เอส บี เอ แล้วก็เจาะเกราะแปดสิบแค่นั้นอะในช่วง Sudden Death อะที่แบบทีมถึกเกลียดที่สุด แค่นั้นเอง ตัวต่อมาก็จะเป็น แรดกิจ แรดกิจเนี่ยผมเอามาแค่ ลดความเสียหาย เอ้ยไม่ใช่ลดความเสียหาย เป็น debuff
เปิดฉากขับไล่อสูรผู้โง่เขลา
อัศวินในทีม ต้านทานการแบบสลับแผงการรบอะไรเงี้ย จะทำให้แผงการรบของเราไม่โดนแบบสลับมั่ว ก็ทำให้สองตัวเนี้ยสองตัวที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยยืนได้ ยืนอยู่ข้างหน้าได้ แล้วก็อึดด้วย ส่วนสามตัวข้างหลังเนี่ย จะเป็นตัวที่เอาไว้ยืนหลบอีกฝ่ายเฉยๆ แผนการรบผมก็จะใช้ไปประมาณนี้ ตัว ของแลนกิจเองอะ เอามาแค่แจกบีบบังคับ
เปิดฉากขับไล่อสูรผู้โง่เขลา
ใส่แหวนเป็น ใส่เครื่องประดับเป็นอันนี้ อายุยุเพื่อทำให้อีกฝ่ายนั้นอะ เล็งการโจมตีมาที่แลนกิจก่อน
วันนี้ของเราจะสาดสะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์
ส่วน อ่าแลนกิต เอามาเพิ่มเกราะให้แถวหน้า ก็คือสองตัวหน้าเนี่ยแหละ แรดกิจกับแลนกิจสองตัวนี้พลังป้องกันจะเยอะมากๆ
วันนี้ของเรา
ถ้าอยู่ในแนวหน้าสามพัน
จะสาดสะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์
ก็จะทำให้แถวหน้าอึดขึ้นมา แล้วก็ลดความเสียหายที่ตัวเองได้รับอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ถือว่าเป็น buff อึดพิเศษ ของตัวมันเองนะ แล้วก็เพิ่มต้านสถานะผิดปกติให้แถวหลัง ก็ทำให้ตัวหลังติดสถานะยากขึ้น ลูดี้ อ่า แอนตี้ แล้วก็ เคลมิสจะติดสถานะยากขึ้น ก็ทำให้ทีมทีมถึกนะมีการต้านสถานะ แล้วก็แถวหน้าก็จะอึดขึ้นมาด้วยสำหรับตัวแลนกิต แล้วก็ skill ล่าง
วันนี้ของเราจะสาด
เป็น skill fix damage
สะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์
สามารถใช้ในการ หักเลือดแล้วก็ต่อสู้อีกฝ่ายได้ในทีมนี้ เพราะทีมนี้มันไม่มี damage หรอกจริงๆอะ ถ้าเป็น fix damage ยิ่งเจอยิ่งดีนะสำหรับทีมนี้ ส่วน skill บนเป็น skill ที่ดี skill หนึ่งสำหรับทีมถึก แต่เป็น skill ที่แย่สำหรับทีม damage อ่าแล้วทำไมเขาถึงเอามาเล่นในทีม damage กันแลนกิตเหตุผลก็เพราะว่ามันมีเพิ่มอัตราจุดอ่อนนะ เพราะมันเอามาแทนเฟรลีได้แล้วมันอึดด้วย skill awake มีมีการ fix damage สามหมื่น แล้วเพิ่ม cooldown สามสิบวิ เพิ่ม cooldown เนี่ยมีโอกาสติด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ก็คือคนที่ใส่ไอ้เนี้ย limit break กันเพิ่ม cooldown ไอ้ตัวเนี้ยมา อ่าไอ้กับตัวเนี้ย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ บางทีมันเอาไม่อยู่เลยซ้ำ ก็คือแบบโอกาสติดแบบ ถึงจะต้านไปแล้วอ่ะ แต่ก็ยังมีโอกาสติดสูงอยู่ดีอ่ะ ก็คือต้านเหมือนไม่ได้ต้านนั่นแหละ มันก็เลยแบบผมก็เลยเอามาเล่นกับทีมถึก เพราะว่าการเพิ่ม cooldown ให้ฝ่ายเป็นอะไรที่ ถือว่าข้ามเวลาได้ เวลาข้ามเวลาเนี่ยสำหรับทีมถึกถือว่ามีค่ามาก ถ้าข้ามเวลาได้แม้แต่หนึ่ง turn อ่ะ มันจะอึดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆไง ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวของแอนตี้
คืนมาดูถูกแล้วก็รวงเป็นแบบนี้นะ
แอนตี้ผมจะเอามาเป็นตัวเปิดของทีมนี้นะ แอนตี้เป็นตัวธาตุเวท ทำไมถึงเอามาเล่นในทีมถึก เพราะว่ามันมี buff ลดพลังโจมตีอย่างที่ผมบอกไว้แหละ มาคู่กับลูดี้ทำให้ทีมเวทนั้นตีผมไม่เข้า เพราะว่า ใน meta ตอนนี้มันเป็นทีมเวทกันซะส่วนมาก การที่จะฝ่าและให้ win rate ตัวเองสูงๆได้ มันจะต้องดูจากทีมโดยรวมก่อน ถ้าเอาแอนตี้มาเล่นแบบทางนั้นที่รู้ว่ามีทีมกายภาพระบาดเงี้ย มันก็เล่นไม่ได้อยู่ดีใช่ปะล่ะ เราก็เอามา เล่น และอย่าง การต้านสถานะหวาดกลัวให้ สิบสอง turn เนี่ย ให้ทั้งทีมอ่ะ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆสำหรับทีมถึก เพราะว่า ทีมถึกอ่ะ มันเป็นทีมที่แบบ เกลียดสถานะของจูดาสมากเลยนะ ไอ้หวาดกลัวเนี่ย เนี่ยหวาดกลัวของจูดาส
จงคุกเข่าลงและสรรเสริญข้าซะ
หวาดกลัวเนี่ย มันเป็นสถานะที่แบบ บล็อกไม่ได้แล้วบังคับติดคลีจุดอ่อนเลย ก็คือทีมถึกอะ ละลายเลยอะถ้าเจอ skill ถ้าเจอสถานะนี้เข้าไปอะ
มาดูถูกแล้วก็เป็นแบบนี้นะ
ก็เลยใส่แอนตี้มาเพื่อต้าน แล้วก็มีลดความเสียหายสี่เป้าด้วยทำให้โดนพวก เอาไว้ของยอนฮีหรือ skill บนของเดลโลนเบาลงอะไรเงี้ย แต่ skill ล่างของ เดลโลนยังแรงอยู่เหมือนเดิม จริงๆอะ ทีมเนี้ยมันไม่ได้เอามาเพื่อสู้กับทีมไฟหรอก ก็อีกอย่างหนึ่งของแอนตี้ ก็คือ skill Awake
คืนมาดูถูกแล้ว ก็รวงเป็นแบบนี้นะ
fix damage สามหมื่น เพิ่มแล้วก็มีโอกาสติดอัมพาตหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหมือนแลนกิจนะ แต่เปลี่ยนจากเพิ่ม cooldown เป็นอัมพาต อ่าไอ แต่ที่สถานะเนี่ยผมไม่เอาเพราะว่าผมจะเอาแค่ fix damage อย่างเดียวเพราะว่า ผมใส่แหวนเพิ่มความเสียหายแต่ตัวเข้าไป ก็คือความเสียหายแต่ตัว สามหมื่นเนี่ยจะเพิ่มอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก สามหมื่น กลายเป็น สี่หมื่นสองพัน มันก็จะอีกฝ่ายก็จะหายแบบแบบประมาณว่าเกินเกินครึ่งหลอดนิดนึงอะ ถ้าใส่
วันนี้ของเรา
แลนกิจผมก็ใช้เหมือนกันนะ
จะสาดสะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์
เพิ่มความเสียหายตายตัวอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็กลายเป็น สี่หมื่นสองพัน ถ้าซ้ำไปอีกหนึ่งทีอะคือหมดหลอด ถ้าไม่หมดหลอด ผมก็มีรีเกตเอาไว้ซ้ำอีกหนึ่งที ก็จะทำให้ อีกฝ่ายนั้นอะ หมดหลอดได้ ก็คือซ้ำให้ตายอะ แล้วผมก็ใช้เคลมิสเป็นตัวฮิว
เข้าใจหรือยัง ความรู้สึกที่ต้องเสียคนสำคัญไปเนี่ย
เป็นใส่ อาวุธหนึ่งคลิหนึ่งจุดอ่อน เหตุผลที่ทำอย่างนี้เพราะว่าผมจะเอาให้มันติดอัตราคลิกับจุดอ่อนให้ได้ ทำไมถึงต้องเอาอัตราคลิกับจุดอ่อนมาให้เคลมิส เพราะว่า skill ของเคลมิสอ่ะมันเป็น skill damage สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเลย ช่วงต้นเกมอ่ะมันจะไม่แรง มันจะไปแรงช่วงพวกช่วง sudden death อะไรเงี้ย สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะ จากที่เบาๆอ่ะกลายเป็นแบบแรงเวอร์เลยนะ เพิ่มปริมาณฟื้นฟู ก็คือทำให้ตัวเองฮิวแรงขึ้น ส่วนไอ้ ตัวเนี้ยจริงๆอ่ะมัน มันฮิวก็ฮิวเฉยๆอ่ะ ฮิวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าตัวฮิวหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าตัวทุกครั้งที่ใช้ skill ซึ่งเชลมิดใช้ skill เรามันก็ฮิวได้ เวลาเจอกับจูดาสมันก็จะอาจจะแบบฮิวจากหนึ่งหมื่นสองหมื่นเหลือสักประมาณเก้าพันอะไรอย่างนี้ แต่ผมใส่ gem เพิ่มปริมาณฟื้นฟู ผมบอกไว้ก่อนเลยนะว่า gem เพิ่มปริมาณฟื้นฟูเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญสำหรับทีมสายฮิวมาก ทำไมมันถึงสำคัญ เพราะว่า เพิ่มปริมาณฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะ กับ การใส่กับไม่ใส่อะมันต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยนะ ไม่รู้นะสูตรคำนวณของเกมมันคำนวณยังไงอะ
เข้าใจหรือยัง ความรู้สึกที่ต้องเสียคนสำคัญไปเนี่ย
จากที่ผมได้ลองมาผมเจอจูดาสอะตัดฮิวอย่างเงี้ยใช่ปะล่ะ เคลมิดผมฮิวแค่ เก้าพัน เองนะ ถ้าใส่เข้าไปอะผมจะฮิวประมาณ หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน ก็ถือว่า เวลาโดนตัดเลือดอะก็จะฮิวได้เยอะเหมือน ไม่ต่างจากเดิมมากนัก แนะนำว่าให้ใส่ไว้นะ ถ้าสำหรับใครที่อยากจะเล่นทีมลูดี้ก็ด้วยนะ เพิ่มปริมาณฟื้นฟูฮิวอ่ะ อันนี้สำคัญมากๆเลยนะ การ Mid Awake Gem อ่า ต่อไปเรื่องเป็นการเรื่อง Mid Awake Gem ของแต่ละตัวในทีม Mid Awake อ่ะ ผมแนะนำให้ Mid Awake เป็น gem Dark Knight นะ เพราะว่า เอาเอออฟ option อัตราบล็อกอ่ะ อัตราบล็อกประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ หาหาเอออปชั่นออปชันนั้นให้ได้อะก็จะถือว่าแบบทีมเราอ่ะมันจะอึดขึ้นมากๆ รูดี้ผมยังไม่มีเลย ถ้ามีอ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หรือยี่สิบห้านี่แหละ อัตราบล็อกก็จะเพิ่มขึ้นมาสูงมาก เนี่ยทุกตัวเลยนะ gem Dark Knight
ถือว่าดูถูกแล้วก็เป็นแบบนี้นะ
gem Dark Knight เนี่ย Mid Awake เพิ่มหาอัตราบล็อก มาทำให้อัตราบล็อกให้ทีมมันสูงๆอ่ะ
เข้าใจหรือยัง
ก็คือแบบแล้วก็ใส่เกราะเลือดเข้าไปแทนอ่ะ
ความรู้สึกที่ต้องเสียคนสำคัญไปเนี่ย
ให้อัตราบล็อกนี้อยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในทีมอ่ะ จะถือว่าดีมากๆเนี่ยอัตราบล็อก
วันนี้ของเรา จะสาดสะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมรีหาหาไม่ได้นะ ผมก็ใส่เป็นหนึ่งเลือดหนึ่งบล็อก เอ้ยประมาณนั้นนะ ผมใส่เป็นหนึ่งเลือดหนึ่งบล็อกแทน เพราะว่า gem ผมอัตราบล็อกมันต่ำ ทำไมถึงต้องใส่ หา Mid Awake Gem เพื่อเอาอัตราบล็อก
วันนี้ของเรา จะสาดสะท้อนอนาคตของสวงสวรรค์
ทำไมถึงไม่ใส่ gem บอส เพราะว่า gem บอสอะมันเปลืองครับ ถ้าเรา Mid Awake Gem ไอ้ Dark Knight ไปเราสามารถทดแทนใส่อะไรก็ได้ไปเพิ่มอีกหนึ่ง gem จะเป็นเร่งเกรด Awake เพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มพลังโจมตีอะไรเงี้ย พลังโจมตีไม่ต้องหรอก เอาเป็นเพิ่มพลังป้องกันกับ อะไรเงี้ย หรือว่าเลือดเหลือหนึ่งอะไรงี้ อัตราคริจุดอ่อน เอาอะไรก็ได้ที่มันแบบ มีประโยชน์ทำให้ทีมมันอึดขึ้นอะ อย่างไอเนี้ย พลังโจมตีเวทพลังป้องกันยี่สิบ หรือเป็นไอ้พวก เอ่อ ต้านทานนู่นนี่นั่น ลดความเสียหายเมื่อบล็อก มันจะดีมาก
เปิดฉากขับไล่อสูรผู้โง่เขลา
ทำหา gem ทำ gem ยังไงก็ได้ให้มันแบบลดความเสียหายได้เยอะที่สุด เนี่ยรูดี้ผมก็ Mid Awake อะ เป็น gem ลดความเสียหายทั้งหมดนะ แปดเปอร์เซ็นต์ Mid Awake ตัวเนี้ยก็ถือว่า ไม่ได้แย่ แล้วทำไมถึง ไม่ Mid Awake gem คีจุดอ่อน เพราะว่า ผมยังมีไม่ครบสามอัน มันก็เลย Mid Awake ไม่ได้ ส่วนเรื่องสัตว์เลี้ยงรูอะต้องบวกสิบแน่นอนอยู่แล้ว บวกพลังป้องกันให้ทั้งทีมอะ หนึ่งพัน แล้วก็เพิ่มอัตราบล็อกให้อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถือละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะ สูงสุด ห้าสิบ มีลดอัตราคีจุดอ่อนอีกฝ่ายอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ทำให้ถ้าอีกฝ่ายไม่ติดคีจุดอ่อนเลยอะ ยังไงก็ตีเราไม่เข้า อ่าแล้วก็ลดความเสียหาย สี่ถึงห้า เป้าอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะโดนความเสียหาย สี่ถึงห้า เป้าเบาลง สำหรับคนที่มีประดับดีเกตเอาไว้ก็สามารถใส่มา หวัง skill heal รัวๆหลายๆรอบ อ่าแลนกิจก็ด้วย แลนกิจนะใส่รีเกตเอาไว้ก็จะทำให้ skill ไว้ได้สองรอบเหมือนกัน ถ้า anti มีก็ดี เพราะว่าจะทำให้ต้านทาน skill ได้สองรอบ ซึ่งนั่นแหละจะทำให้ awake ซ้ำได้เรื่อยแล้วฝั่งเราก็มีโอกาสชนะได้เร็วขึ้นด้วย ไม่จำเป็นต้องรอหมดเวลาอย่างเดียว ซึ่งไอ้แหวนรีเกตเอาไว้เนี่ยมันจะแจกในกิจกรรมนะ ช่วงใครสำหรับใครที่พลาดกิจกรรมไปแล้วก็คือพลาดไปเลยตอนนี้มันหมดหมดกิจกรรมไปแล้ว มันจะมีจำกัดให้แค่สองวงเท่านั้นนะ อ่าส่วนเรื่อง skill ผู้เล่นนะ ผมก็จะใช้ประมาณนี้ใน arena ถ้างั้นผมก็ขอลองเล่นทีมถึกลองเล่นดูสักตานะว่าจะเจอทีมอะไรแบบสุ่มๆ random ไปเลยนะ ก็แอนเต้เปิดก่อนนะ
หลบหน่อยไหมไม่พ้นหรอกนะ จะบินขึ้นมาเหรอเลวไหล
สวยครับฝั่งเราได้ครอง turn ก่อนนะ
ยืนยันพิกัดยิง
ดูดิปล่อยกลางโลมา
ปณิธานของฉัน
ไม่ใช่ปัญหา
ฉันจะปกด้วยปณิธานของฉัน
อ่ะ skill เนี้ยมีปัญหาแน่นอน
เธอเองเราสองคนจะอยู่
skill ทลายป้องกันต้นเกมนี่เจ็บมาก อ่ะไอ้สวยครับแอนตี้ใช้ skill แก้สถานะไป ทีนี้รูดี้ก็จะ buff พลังป้องกันได้แล้ว
หลบหน่อยไหมไม่พ้นหรอก
ไม่ต้องรอ หก turn
ทุกอย่างจะทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน
skill
ไม่ว่าใครไม่ว่าอะไรขวางเราไม่ได้
ไม่เข้า ติดบล็อกรัวๆเลย
ก็แล้วกัน
ม้าก็ลดพลังโจมตีไปนะ <laughs> คุณม้า โต้มาไม่เข้า
ที่นี่แปลกจัง
ลดพลังโจมตีไปเยอะแล้ว fix damage เข้าอยู่เหมือนเดิม รูดี้ลดพลังโจมตีไปอีก สี่สิบ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะไม่เข้าแล้วล่ะ
มาเต้นกันเถอะมาเต้นด้วยกัน เดิน
ติดปีกบังคับไปเลย
อย่าเกรงกลัวศัตรู ไม่มีอะไรที่
damage ไหมแสนสอง ยอนเฮีย awake มาไม่แรงมากสี่เป้าอะ ถึงจะเป็นจอกอแปดสิบก็เถอะ นี่ฮิวด้วยฮิวโชว์
ให้ต้องทำลายโลกใบนี้ก็ตาม คอยดูให้ดีล่ะ
อ่ากลาง skill ไว้ไว้ถ้าสี่สองนี่ดีมากเลยกัน skill ต้องสองรอบ นี่ โอ้ เอ้ยเอ้ยมาแล้ว แลนกิจเราเอาบ้าง อีกฝ่ายแต่ skill มา รู้สึก damage ส่วนขึ้น แต่เขาไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ของเราก็ skill ยัดกลับไป นี่ ทีมถึกมันต้องอย่างนี้
แล้วกัน เร็วกว่านี้อีกเร็วอีก
<laughs> เอ้ยฮิวอัดหน้าไปด้วย เป็นไง ไม่ตายเว้ย
ลาก่อนนะ
เหลือสเกลตัวเดียว เอาไง ไม่เข้าเลย ลดอัตราที่จุดอ่อนไปไง ไม่ต้อง <laughs> damage หายหมด มันติดบีบบังคับอยู่แล้วไม่เข้าอยู่แล้ว โดนสะท้อนตายไหม ไม่เหลือสะท้อนเออเรียบร้อย ชนะ ก็สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะ